The Voice Presented by True Move H 4G 3G และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP All New Corolla Altis S Sport อาจารย์มหาวิทยาลัยสาวที่ทำให้โค้ชถึงกับต้องหันกลับมาทั้ง 4 คน
รออะไรกันอยู่แล้ว
ไม่รู้จะ ขายของยังไงนะครับ ก็แล้วแต่จะกรุณาล่ะครับฮะ ครับ
ต้องเลือกแล้ว
โอ้ยโค้ชใจเต้นมากอ่ะโค้ชแบบว่าใจเต้นมาก
ดิฉันใจลุ้นหนักกว่าเขาอีกคุณ
ขอโทษนะคะหนูขอเลือกพี่ก้องค่ะ
ในที่สุดโค้ชก้องก็ได้สมาชิกคนแรกของทีมทำให้โค้ชก้องดีใจจนถึงกับเก็บอาการไม่อยู่
หายใจไม่ทั่วท้องเลยอ่ะแบบโอ้ย
สุดยอดมากสุดยอดมากเก่งหลายๆอย่างมากเก่งได้หลายอย่างมากโดยเฉพาะที่สำคัญคือมีไอ้ยางนี่อยู่แล้วยังร้องเพลงได้อีกอ่ะเก่งมากเลย
แชมป์อ่ะโคตรเก่งเลยอ่ะ
ผู้ที่จะขึ้นสู่เวที Blind Audition อีกหนึ่งคน จากผู้เข้าแข่งขันมากมายที่กำลังรอคอยอยู่ เป็นสาวมาดขรึมอายุ 21 ปี
ดีค่ะ ชื่อสุทธิพัฒน์สุทธิวานิชค่ะ ชื่อเล่นชื่อพัฒน์ ตอนนี้ก็เรียนอยู่ปี 4 ดุริยางคศาสตร์ศิลปากร แล้วก็ มีทำเพลงทำวงอิสระอยู่ค่ะ
ผู้
แล้วนี่คือมีมิวสิกวิดีโอด้วย
ใช่นอน
แล้วตอนนั้นออกจากค่ายไหนอะไรยังไงครับ
อันนี้ ออกทำกันเองค่ะ
ทำกันเอง แล้วมีมิวสิกวิดีโอด้วย ใครจ่ายตังค์
ก็หารกันค่ะ
หารกัน
ใช่
กลุ่มเพื่อนๆเขาที่วง
อ๋อที่วง
ชอบร้องเพลงแบบ dark ๆหน่อย แต่ว่ารู้สึกมีความสุข
อะไรก็ได้ที่เขารัก
ทำแล้วมีความสุขพ่อแม่มีความสุขหมด
ทำด้วยความตั้งใจ โชคดี ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
ขอให้กรรมการกดสู้ๆแม่เป็นกำลังใจอยู่ข้างล่าง
When you hear the phone, you look in the eyes, you're just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so very special. But I'm a creep. I'm a window. What the hell am I doing here? I don't belong here. Oh, oh, she's running out again. She's running out. She's right, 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 right.
เอาเนี่ย ก็หางเสียงยังไม่หมด กดคนสุดท้ายจะเป็นอะไรไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อพัดค่ะ
คือเมื่อกี้ที่กดช้ากันเนี่ยผมว่า ไอตอนร้านร้านร้านเนี่ยมันจะมีความ โน้ตค่อนข้างเพี้ยนพอสมควรแต่ว่าที่เราสัมผัสได้จริงๆก็คือ อารมณ์มันมาเต็ม อารมณ์มันแบบว่า Dark สุดๆแล้วก็ มันเป็นความ dark ที่มีมนต์เสน่ห์มากจนอยากจะ หันมาดูว่า คนคนนี้ หน้าตาเป็นไงวะ มันผ่านอะไรมาบ้างเนี่ย เคยอกหักมาแล้วกี่ครั้ง หักอกมาแล้วกี่คน และตอนนี้ เขาอยากจะอยู่ทีมอะไรใช่ทีมเราหรือไม่
ทำเสียงเยอะภาคหนังกลางแปลง
มัน dark จริงๆพี่ ร้องเพลงใสๆได้บ้างไหมครับ
ใสๆก็ dark ค่ะ
ใสๆใสๆก็ยัง dark มารุโกะอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยร้องให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้ ลองเลยใช่ไหมคะ
ร้องให้ dark ๆนะ เอา dark ๆเลยนะ
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหม
เหมือนเพลงซาวด์แทร็กประกอบแม่นาคภาค2อ่ะ แล้วยื่นมือมา
เก็บเองก็ได้เนี่ย
เก็บเองก็ได้เนี่ย
มือยาวขนาดนี้
ไม่จริงๆแล้ว ผมตกอยู่ในภวังค์นะที่ผมหันมาผมบอกให้เลยว่าสายร็อกสองสายก็หันมาแล้วผมไม่สู้ทำสู้เขาไม่ได้หรอกแต่ว่าผมอยากจะหันมาบอกคุณว่าคุณทำให้ผมนึกถึงเพื่อนสนิทผมคนหนึ่งที่ชื่อว่า ลิกวชิรปรัน ผมคิดถึงเขามากฟังคุณแล้วผมคิดถึงเขามากๆไม่ได้เจอเขานานแล้วด้วย สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
น้องไปร้องตามงานแต่งงานมั้งไหม
ยังไม่เคยลองอ่ะ
อย่ามางานผมนะ
โอ้โหถ้าอยู่ทีมผมนี่เพลง dark ผมเพียบ
อะไรอ่ะคุณร้องเพลง dark ตอนไหนอ่ะ
Darth Vader มีโอ้โหดนตรีนี่โฟนอนบลอนร้องสบายเลยเนี่ยใช่ไหมชอบ
ใครนะ
โฟนอนบลอนอ่ะ
เป็นอาม่าของใคร
โฟนอนบลอนเพลง What's Up ใช่ไหม
อ๋อ
What's Up อายุ
อาม่าอะไรของ
เหมาะ
คนละเพลงคนละเพลง
ได้เวลาเลือกแล้วค่ะจะอยู่ทีมไหนคะ
ก็ขอบคุณ พี่ทั้ง3คนนะคะแล้วก็พี่เจนนิเฟอร์คิม ที่ กดมา ตอนสุดท้าย
น้องพูดให้มันมีความสุขกว่านี้ได้ไหมฮะ พี่ไม่มั่นใจว่าน้อง
อยู่เฉยๆนี่เริ่มหัวเราะแล้วเริ่ม
เขาดีใจจริงหรือเปล่าเนี่ย
เขาเริ่มขำแล้วเดี๋ยวก่อน
โอเคครับ
เอางี้ เลือกใครมาจากบ้านก่อนมาครับ
มีค่ะมีค่ะ
ใครจ๊ะ
ก็ พี่สแตมค่ะ
ก็เลือกนะ
แล้วยังคิดเหมือนเดิมอยู่ไหม
เหมือนเดิมค่ะ
โอเค เอาน้ำขิงให้น้องหน่อย ชีวิตเราเคยเจออะไรมาเยอะเลย
ดูการเดินของน้องยัง dark เลย
เฮ้ ดีใจ
ดีใจจังเลย
โอ้ยมันต้องอย่างนี้
ดีใจจังเลย
มาที่เดี๋ยวกันแม่เอาดีใจมากันแม่ดีใจ
และผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปก็มาพร้อมกับความมั่นใจเต็มที่
สวัสดีค่ะ ขวัญแก้วคุณนิสัย ลูกแก้วค่ะ เป็นนักแสดงอิสระค่ะ เป็นส่วนใหญ่เล่นละครเวทีนะคะ แล้วก็เป็นนักร้องอาชีพด้วยค่ะ ชอบแสดงในมิวสิควลมาก ๆ เพราะว่าเราได้ทำทุกอย่างพร้อมกันศักยภาพต่างๆ ที่เรามี เช่นก็คือเล่นละคร ร้องเพลงแล้วก็เต้นด้วย แต่จริงๆก็ไม่ได้เต้นเก่งเท่าไหร่ค่ะ <laughs> ก็พอได้ค่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้น แค่นี้เหรอ
เราอยู่ข้างเธอเสมอ
นางเอกมาก
เต็มที่นะลูก ไม่ต้องตื่นเต้นเดี๋ยวแม่ตื่นเต้นแทน
พี่จอยสวยมากเลย
โชคดีนะ
การร้องเพลงของแก้วแก้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เปล่งเสียงร้องออกมาเป็นเพลง แต่ว่ามันต้องสื่อสารข้อความหรือว่าความหมายทั้งหมดของเพลงออกมาด้วย การสื่อสารก็น่าจะเป็นหนึ่งอัน หรือว่าความจริงใจที่เราพยายามที่จะสื่อออกไปให้คนดูได้รับชมรับฟังเนี่ยน่าจะเป็นจุดแข็งมั้งคะ
เย้ ลูกพ่อมาแล้ว
ถึงจะสิ้นวิญญาณกี่ครั้ง ฉันก็ยังรักเธอฝังใจ ถึงจะสิ้น ดวงจันทร์ ใช้ไหล ไม่เป็นไรเพราะยังมีเธอ ฟ้าจะมืดจะมัวช่างฟ้า ขอแค่มีสายตาหวานละเมอถึงจะสิ้นแผ่นดินนะ ให้ได้เจอยิ้มเธอชื่นใจ ไม่ได้ชิด ก็ขอเพียงได้ชม ไม่ได้สนไม่เห็นแค่อะไร ขอให้ได้รักเธอข้างเดียวเข้าไว้ ไม่เช่นนั้นใจฉันคงหลุดลอยถึงโลกแตกแหลกลาน10 ครั้งฉันก็ยังหวังใจรอคอย ถึงจะสิ้นวิญญาณเลื่อนลอยก็จะคอยพบเธอชาติอื่นเอ่ย ก็จะคอย พบเธอ ชาติอื่นใด
สวัสดีครับ ก่อนที่จะถามชื่อผมจะบอกให้โค้ชทุกท่านเสียใจก่อนนะครับที่ไม่ได้เห็นหันมาเห็นลีลาของคุณ
มันคืออะไรครับพี่ก้อง
โอ้โหลีลาเขาเหลือร้ายอ่ะ
ทำไมคะเขาทำตีลังกา somersault เหรอ
มัน
เขาทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็เกือบเกือบนะเกือบเกือบแบบว่าลีลาแบบว่า
เขาเอาหัวออกมามีไส้ด้วย
เฮ้ยมีขนาดนั้นแบบว่าว้าวอ่ะ
เดี๋ยวไปลองดูครับ
ชื่ออะไรครับ
ลูกแก้วค่ะขวัญแก้วคงนิสัยค่ะ
ครับผมอายุเท่าไหร่แล้วครับ
33ค่ะ
ร้องอาชีพอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ร้องอาชีพด้วยค่ะแล้วก็เล่นละครเวทีด้วยค่ะ
ว้าวถึงว่าลีลาเฟี้ยวฟ้าวขนาดนี้
เสียดายไม่ได้หันมา
คือผมไม่เห็นความแซ่บที่พี่ ก้องบอกเลยผมจะไปรอดูทางทีวีนะฮะ
ได้เลยครับผม
อยู่ตรงนี้เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นนะครับ
อ้าวยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมโค้ชก้องครับ ขอบคุณครับยินดีนะครับ
เก่งมากเลย โอ้พี่ก้องเลยอ่ะแม่ดีใจใหญ่เลยอ่ะ
ได้ยินเสียงแล้วออกไปข้างนอก
ช่วงหน้ากับเสียงที่ไพเราะจนคุณต้องหลงรัก
Look at me I'm helpless.
คุณเนี่ยคือเสียงจริงตัวจริง